สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาศปริยาสุวรรณธารารัตน์ในสารคดีสลากสรรค์สร้างเพื่อสังคมเหมือนเช่นเคยค่ะ อีกหนึ่งความตั้งใจของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้เพิ่มช่องทางในการจำหน่ายสลากเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้ชีวิตของคนในยุคปัจจุบันนั่นก็คือการจำหน่ายสลากดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองค่ะ สำหรับสลากดิจิทัลนั้นได้ออกจำหน่ายต่อเนื่องมาแล้วทั้งหมด 14 งวดค่ะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยประชาชนที่สนใจซื้อสลากดิจิทัลนั้นสามารถเข้าไปซื้อได้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาของทุกวันนะคะยกเว้นวันออกรางวัลที่จะสามารถซื้อได้ถึงแค่ 14 นาฬิกาค่ะ ส่วนสลากดิจิทัลงวดล่าสุดนั้นมียอดจำหน่ายประมาณกว่า 17 ล้านฉบับซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีจากประชาชนผู้ซื้อสลากเนื่องจากสามารถซื้อได้ในราคา 80 บาทและต่ำกว่า 80 บาท และสำหรับผู้ที่ถูกรางวัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนั้นขั้นตอนการรับเงินรางวัลไม่ยุ่งยากเลยค่ะอีกทั้งเพื่อเป็นการยกระดับการบริการและอำนวยความสะดวกในการขึ้นเงินรางวัลสลากดิจิทัลหากถูกรางวัลสลากดิจิทัลก็สามารถเลือกรับเงินรางวัลผ่านการโอนเข้าบัญชีได้ทุกธนาคารภายในเวลา 2 ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่งวดวันที่ 17 มกราคม 2566 เป็นต้นไปค่ะ และนี่คือสลากดิจิทัลที่จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังที่สามารถเลือกเลขที่ต้องการได้โดยไม่จำกัดจำนวนค่ะและมีความเชื่อถือได้อีกทั้งยังสามารถยืนยันสิทธิ์ในตัวสลากได้อย่างชัดเจนเนื่องจากเป็นแอปพลิเคชันของภาครัฐที่มีความปลอดภัยทั้งยังสะดวกง่ายและไม่ยุ่งยากค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆจากทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ของเราตั้งแต่เวลา 13:50 น. เป็นต้นไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ